จังหวัดมุกดาหารกล่าวรายงานต่อท่านในประธานในพิธีขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านไกลเอี่ยมจุฬารองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร กระผมนายแพทย์ณรงค์จันทร์แก้วนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร พร้อมด้วยบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดกิจกรรม เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติในวันนี้ ในประเทศไทยหรือ2% ซึ่งถือว่าเป็นสาเหตุเสียชีวิตอันดับหนึ่งในเพศหญิง และอันดับ 3 ในเพศชาย รองจากอุบัติเหตุและโรคมะเร็ง ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง 169 คน ต่อประชากรจำนวน 100,000 คน หรือร้อยละ 0.0606 ดังนั้นจะเห็นได้ว่าโรคหลอดเลือดสมองเป็นปัญหาสำคัญของประเทศไทย การออกกำลังกายเป็นพฤติกรรมสุขภาพที่สำคัญยิ่งในการทำให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ส่งผลต่อสภาวะสุขภาพทั้งระยะสั้นและระยะยาว เป็นกลวิธีที่สามารถเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของสุขภาพได้อย่างเป็นรูปธรรม ทำให้ร่างกายมีภูมิต้านทานไม่เจ็บป่วย ทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงหรือป้องกันการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเป็นระยะยาว เพื่อเป็นการจุดประกายให้ทุกคนหันมาใส่ใจสุขภาพโดยการออกกำลังกาย และเพื่อลดความเสี่ยงการเกิดโรคที่เกิดจากพฤติกรรม ที่ยังมีสถิติการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในโอกาสนี้จึงครับ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร ท่านปลัดจังหวัดมุกดาหาร ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน ท่านผู้นำองค์กรภาคเอกชน แขกผู้มีเกียรตินักเดินวิ่งปั่น และสื่อมวลชนทุกท่าน เนื่องในโอกาสคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ได้จัดงานโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตในการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกาย ซึ่งจังหวัดมุกดาหารได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดกิจกรรมแสงนำใจไทยทั้งชาติเกียรติณบัดนี้
ครับต้องขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารท่านไกรเอี่ยมจุฬาครับ